สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง AllaboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่กับผมแอดมินแชมป์นะ วันนี้ก็เป็น สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ของเกมต่อสู้นะ ที่ผมรอนะ เป็นแฟนของซีรีส์นี้มานานนะครับ ก็คือเกม Mortal Kombat 11 นะ ก็เดี๋ยวจะเกริ่นนำนิดนึงนะ ว่า เนื้อเรื่องของภาคนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ประมาณ สอง ปีให้หลังนะ จาก เหตุการณ์ในภาคที่แล้วก็คือผมจะไม่ไม่ขอสปอยแล้วกันนะ ก็คือภาคที่แล้วเนี่ย โลกที่นำโดยไรเดนนะ เขาสามารถ ต่อสู้ปราบชินน็อกได้สำเร็จนะ แล้วก็ทำให้โลกปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยการที่ไรเดนนะเทพสายฟ้าจะ โดน พลังแห่งความชั่วร้ายของจอมมารชินน็อกเข้าครอบงำนะครับ แล้วก็กลายเป็นคนดุร้ายไป อ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้ detail ยังไงเพิ่มเติม เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะ แล้วก็ถ้า ใครที่ถูกใจก็สามารถที่กดไลค์แล้วก็ติดตามกับเราไว้ได้นะครับ ที่ AllaboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องซับไทย แล้วก็เทคนิคซับไทยเนี่ยแหละครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ นี่ก็คือจอมมารชินน็อกนะครับ จากรอบที่แล้วผู้ปกครองเนเธอร์เรียมหรือนรกนั่นเอง ที่พ่ายแพ้ให้กับไรเดน
You should thank me, Raiden.
คิดว่าควรขอบคุณฉัน
Our battle changed you.
ที่ฉัน เปลี่ยนนายให้ดีกว่าเดิม
For the better.
อันนี้ก็คือไรเดนนะครับ เทพสายฟ้า ผู้ปกป้อง พิภพโลก
Be silent, Shinnok!
ที่หน้าอกเขาเราจะเห็นเป็น เอ่อ เป็นแหวนวงกลมนะ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็น amulet
But you
ของชินน็อกนะครับ
amulet.
อ่า
Finally, you embrace the truth the Elder Gods deny.
บอกว่าพอนายได้
The truth I was cast out for speaking.
ถือเครื่องรางของ ฉันไปเนี่ย
The truth I embrace, Shinnok, is that mercy is wasted on those who defile Earthrealm.
อ่า ก็ได้รับรู้ความจริงของ พระเจ้านะ
I will destroy our enemies before they destroy us, starting with you.
How, Raiden? Not even you can kill an Elder God.
ชินน็อกเขาก็บอกว่า แม้แต่เทพสายฟ้าไม่สามารถฆ่าเทพอาวุโสได้ ไรเดน ไม่ใช่คนแบบนี้นะครับ
There are fates worse than death.
ตอนนี้คือกลายเป็นชั่วร้ายแบบโหดร้ายไม่ใช่ชั่วร้าย ใส่ใจคอเปลี่ยนไปเหมือนกับชุดที่เขาใส่อยู่นะ ดูมืดมนพร้อมกับตาแดง อื้อหือ โอ้โห คือเทพอาวุโสนี้ตายไม่ได้นะครับ นี่ถูกตัดคอไป
I will deliver you to Liu Kang and your Netherrealm minions. You will serve as warning and an emblem of my wrath.
ก็คือจะส่งหัวของนายไปเป็นเครื่องย้ำเตือนนะว่า อย่าได้แหยมกับโลก ตอนนี้ลูแคงกับกีตาน่ากลายเป็นพระราชากับราชินีของอาณาจักรเนเธอร์เรียมไปแล้วนะ เป็นเจ้าแห่งอาณาจักรนรกไปแทนที่ชินนอกหลังจากที่เขาถูกไรเดนจับขังไว้
This is not your destiny, Shinnok. Once again, the Thunder God has upset the balance of history.
เส้นทางนี้มันไม่ถูกต้อง บอกว่าเทพสายฟ้าเนี่ยได้ทำลาย
Know this.
สมดุลของประวัติศาสตร์
The arc of the universe bends to my will.
อีกแล้ว ทีนี้โชคชะตาของจักรวาลจะต้องเป็นไปตามที่ฉันต้องการ
It is only a matter of time.
อ่า นี่เป็นตัวเกริ่นนำนะ อ่า ตอนที่ชินนกถูกตัดหัวไปเนี่ย เป็นฉากจบที่อยู่ในภาคที่แล้วนะ เป็นฉากจบคราวที่แล้ว นี่ก็เป็นเท้าความนิดหน่อยนะ เป็นตัวละครใหม่ที่โผล่เข้ามา Cassie Cage นะครับ ตอนที่หนึ่ง นำนะ Next of Kin หมายถึงว่าเป็น ญาติใกล้ชิดหรือสายเลือดนะ คน คนร่วมสายเลือด ก็ประมาณว่าแบบทายาทคนต่อไปอะไรประมาณ
As you were.
For twenty-five years,
คนนี้คือ ซอนยาเบลดนะครับ
Special Forces have been Earthrealm's sword and shield. We've pushed back Shao Kahn,
ด้านหลังเป็นจอห์นนี่เคส
defeated Shinnok. Yet none of our victories have come without cost. Recently, Commander Jackson Briggs was honorably discharged.
อ่าหลังจาก ที่
His wounds, both physical and psychological,
ในเหตุการณ์สงคราม คราวที่ แล้วนะภาค
left him no longer fit to serve.
ทำให้
We honor Jackie's father,
แจ็คบริกเนี่ย
and we honor his sacrifice by doing what he would do,
เขาได้รับบาด เจ็บแล้วก็มีปัญหา ทางด้านจิตใจ
tirelessly defend Earthrealm.
เขาเลยเกษียณตัวเองแล้วก็ให้ลูกสาวมานะ ก็คือ แจ็คกี้แจ็คกะลีนคนนี้ครับ
Sergeant Cage,
ซ้ายมือ
step forward.
คนขวาคือแคสซี่นะครับ เป็นเพื่อนกัน
Your leadership and warfighting ability have earned you promotion to commander. But there are no family favors here. By Special Forces tradition, you still have to pass one last test.
I need to kick the C O's ass, ma'am. Your ass, ma'am.
All right then, Sergeant. Let's see if you can take me.
Fight!
No. Get real.
โอ้
I love my toys.
No discipline.
Commander Cage, reporting for duty.
เกือบแพ้นะครับ
Congratulations, Commander.
ก็ผ่านไปนะ กับการ เขาเรียกอะไรนะ บททดสอบสุดท้ายนะ ก่อนที่จะได้เป็นผู้นำหน่วย ก็เป็นแม่ลูกนะครับ
Come on, Dad.
อันนี้ ครอบครัวเดียวกัน
You really have to go?
Well, you've got your duty, Commander, and I got mine.
Starring in yet another Ninja Mime sequel isn't what I'd call duty.
I need to provide for you in the manner to which you've become accustomed.
Jeez, guys, I'm right here.
General Blade, Cassandra Cage.
What is it, Raiden?
The Netherrealm.
We should open a dialogue. Maybe there's an explanation. Liu Kang and Kitana were friends once.
They are irreparably polluted by Shinnok's evil. They are no longer the champions we once knew.
เทพสายฟ้านะ เขา ก็มาขอ
We must strike them preemptively.
มาขอให้
It's about time we brought the fight to them.
กองทัพปกป้องโลกนะ
What's the target?
ไปบุก นรก
Buried deep beneath Liu Kang and Kitana's castle is the Cathedral of Shinnok,
เพื่อที่จะทำลายตัว
the seat of their power.
ปราสาทนี่นะ เป็นวิหาร
Destroy it, and their undead army will fall,
เพื่อที่จะ ได้ทำลายกองกำลังของนรกไม่ให้
removing its threat to Earthrealm.
มาบุกโลก
Aren't your powers weaker in the Netherrealm?
ได้อีก
Yes, but I will have sufficient strength to occupy the undead army.
เขาก็วางแผน
That'll buy us enough time to infiltrate the cathedral,
ไรเดนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะล่อกองกำลังไว้ให้
destroy it from the inside.
แล้วก็ให้
We get pinned down in there, there's no way out.
กอง กำลังของ โลกเนี่ยบุกเข้าไประเบิด
To ensure Earthrealm's survival,
ตัววิหารนี้ให้
we must all be willing to sacrifice.
เละ
Uh, you know, it's been two years too much of your grim and gritty makeover droning on about sacrifice.
ทนมาสองปี แล้วนะที่
You don't have a family to lose.
ว่าต้องทนฟังไรเดนบ่นเกี่ยวกับ เรื่องการเสียสละ
I know loss, Johnny Cage.
เขาก็สงสัยว่าจริงๆ
Raiden's right, Johnny.
แล้วเทพสายฟ้ารู้
We're not ready for another war.
ความหมายของการสูญเสียจริงๆหรือเปล่า
We've got to take out NetherRealm's army now, before Liu Kang can bring it here.
อ่า เราต้องทำอะไร ก็คือลูแคงกับกิตาน่าจริงๆเป็นฝ่ายดีนะ แต่ว่าทั้งสองคนเสียชีวิตไปนะ ตั้งแต่ภาคที่เก้าแล้ว แล้วก็ตายซ้ำอีกรอบนะ ในภาคที่สิบ ก็เลยพอตายไปแล้วก็โดนพ่อมดควอนชีเรียกขึ้นมาเป็นสมุนรับใช้นะ อยู่ในฐานะ เอ่อ อยู่ฝั่งเดียวกับอาณาจักรเนเธอร์เรียม หรือก็อาณาจักรนรกนั่นเอง อ่าต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเกมนี้เป็นการ reboot ซีรีส์นะ ก็คือตั้งแต่ภาคเก้า
We're in position.
อันนั้นก็คือ การ reboot Mortal Kombat หนึ่ง
But Raiden's planned one hell of a diversion.
เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะ ปีนี้ Mortal Kombat ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะ ซีรีส์นี้
Withdraw, or feel the wrath of Earthrealm's protector!
ก็คือตั้งแต่ reboot มาเขาก็เล่าเรื่องใหม่ทั้งหมดนะ อ่า ที่ผ่านมาก็ อ่า เป็นแค่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ คือเหมือนเป็นเกมที่ว่า ยุ่งเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของตัวเองเยอะมากเลยซีรีส์นี้ เพราะว่าเทพสายฟ้าเนี่ย ไรเดนเนี่ย แกเดินทางข้ามเวลาได้ แกพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของโลก อ่า อันนี้คือลูแคงกับคิตาน่านะครับ คิตาน่านี่ก็คือเป็นธิดาแห่งพิภพอีเดเนียนะ หรือว่าสวรรค์นั่นเอง อีเดน เป็นเขาเรียกว่าธิดาหมื่นปี ในพิภพสวรรค์นี่เวลาจะเดินช้ากว่าโลกมาก ส่วนลูแคงนี่ก็เป็น เอ่อ เป็นอะไรอะ เป็นแชมเปี้ยนของโลก ก็คือเขาสามารถชนะ Mortal Kombat ได้ครั้งแรก ชนะเชงซุงไป แล้วก็เป็นคนที่สามารถปราบ เอ่อ ชาวคานได้ ชาวคานนี่เป็นราชาทมิฬเลยนะ โหดมาก เป็นตัวร้าย แต่ว่าก็สามารถปราบได้สำเร็จก่อนที่จะมาเสียชีวิต ด้วยน้ำมือไรเดนเลยนะ เพราะว่าลูแคงเกิดเสียศรัทธาในตัวเทพปกป้องโลกนะ ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุทำให้เขาพลั้งมือฆ่าลูแคงไป ก็เลยกลายเป็นร่วมทีมเดียวกับอาณาจักรนรกแทนนะ อ่า พวกนี้คือทหารของอาณาจักรเนเธอร์เรียมนะครับ ก็คืออาณาจักรนรก หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่า คาบาว แล้วก็เจดนะครับ เจดคือขวามือ คาบาวซ้าย ก็คือคนที่หน้าตาเป็น
Should Raiden get this far,
เทาๆ อย่างนี้นี่ก็คือ
eliminate him.
เป็นทหารของนรกหมดเลยนะ สองคนนี้เป็นแชมเปี้ยนของโลกเหมือนกัน ของเจด เจดนี่เป็น อ่า เป็นเพื่อนซีนะ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนนะว่าของธิดาคีตาน่านะครับ
That burn victim's Kabal? Wasn't he Kano's goon back in the day?
แต่ว่าก็เสีย
Don't let the scars fool you.
ชีวิตเหมือนกัน ส่วนคาบาว นี่เคยเป็นตำรวจ
He's fast.
ของหน่วยสวาทมาก่อน
Take out him and Jade.
แล้วก็ เสียชีวิตเหมือน
I'll go downstairs and set the C four.
กันในเหตุการณ์ตอนภาคที่เก้า
Roger that.
อย่าลืมนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่เป็นการ reboot ทั้งหมด reboot มาเล่าเรื่องใหม่ อันนี้เป็นไตรภาคแล้วนะ
Move! Charges on every column!
อ่า ก็ตามแผนการที่บรีฟกันไว้ในกองบกนะ ก็จะมาระเบิดวิหารนี่ทิ้งซะ เป็นศูนย์กลางของพลังในอาณาจักรนรกนี้ โอ้
You're a dead ringer for your mother.
I'll kick your ass on her behalf, Kabal.
Fight.
I love my toys. Mwah.
โดนเขาให้นะครับ โอ้ โอ้ย เสียวฟันเลย โหดร้ายเกิน
You lose as fast as you run. Jackie, where's Jade?
She bailed. Getting help, I'm sure.
General, how we doing?
Need ten minutes. The support columns are further apart than expected.
You need help?
Negative. Just watch our back.
Ten more minutes. We need it to be taillights in five.
นะ เกิดความผิดพลาดนะ ว่าระเบิดต้องใช้เวลา อีกสิบนาที
Well, we're in the shit now.
หน่อยนะเกิดความยุ่งยากนิดหน่อย
We have extra C four, yeah?
แจ็คกี้เขาก็ บ่นเลยนะ
Yeah, why?
ว่า แบบถ้าสิบ
Let's buy ourselves time.
นาทีคงตายแน่นอน ก็ตามแผนนะครับ เทพสายฟ้า Raiden ก็มาดึงความสนใจอยู่ด้านนอก โหด โหดเหลือเกิน สกิลนี้เราไม่ได้เห็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ Raiden ที่เรารู้จักเลย
But Raiden
เขาบอกว่าเกิดเหตุยุ่งยากนะ ที่ ที่ ใต้วิหาร
He's the diversion.
อ่า ลูแคงรู้ตัวแล้วนะ ว่านี่เป็นแค่ เอ่อ อะไรนะ ดึงความสนใจเฉยๆโอ้โห ผมว่าก้อนเดียวไม่น่าจะพอนะ ถ้าเยอะขนาดนี้ ก็ประมาณจำนวนหนึ่งนะฮะ จำนวนหนึ่งที่ว่านี่ก็เกือบร้อย ไม่มีการถอย ตายรอบที่สองเกิดอะไรขึ้นด้านบน กำลังระวังหลังให้ไงล่ะ ท่านนายพลอืม โอ้ย จาพนม เชียวโบสุดยอด เชื่อว่าจาพนมต้องตกติดใจสิ่งนี้
Kitana,
อ่า คิตานาครับ
Empress of the Dead. I've not forgotten our last encounter at the Sky Temple.
จักรพรรดินีแห่ง ความตาย ยังจำได้
How are your scars healing?
กับการปะทะที่วิหาร วิหารอากาศนะ
I love my toys.
Ready.
<laughs> วางกับดักเสร็จแล้ว ได้เวลาไป ผมว่าสู้ยากอะ เจอลูแคง ระดับสเกลความเทพ โอ้ตาย ความตายของลูแคงนี่เป็นสิ่งที่ไรเดนเสียใจที่สุดเลยนะครับ
General?
ในภาค
General!
ตอนภาคที่เก้านะ แต่ว่าคือหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเหมือนชะตากรรมไม่ได้เลือกลูแคง
She's trapped, Cassandra Cage.
หรือคุงลาวนะ แต่ว่าเลือกไรเดนเอง
How the Chosen One has fallen.
แต่ว่าเขารู้ช้าไป ทำให้เขาเสียนัก
Raiden's right.
สู้ที่เขา
Whatever Shinnok did to you, you're a lost cause.
รักที่สุดไปนะ ก็คือลูแคง
Fight.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย Signature Move เลยนะฮะ
I love my toys. Mwah. Ready. Fuck you.
โอ้โห ใจเย็นแม่คุณ โอ้โห เต็มปากเลย
General, can you hear me?
คำเมื่อกี้ต้องอ่านซับอย่างเดียวนะครับ แปลไม่ได้ ขออภัย
I'm here, Cass.
ว้า ตายแล้ว
Hang tight, we'll get you guys out.
โอ้ เกิดอะไร ขึ้น
They're gone. Cass.
หนีไม่ได้นะ หนีไม่ทัน ระเบิดก่อน
And I'm not gonna make it.
บอกว่า
What? I'm not leaving you behind!
บอกว่าแม่ไม่รอดแน่ อืม
Get your team home.
เธอต้องพา ลูกต้องพาทีมของลูกออกไปจากที่นี่ซะ
That's an order.
นี่เป็นคำ สั่งนะ
Your duty. Mine's to finish the mission.
ของแม่คือต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
I love you, Cass.
เปิดมาก็ฆ่าตัวละครหลักของซีรีส์ไปเลยนะ เล่นเอาผมตึง เหมือนกันนะเนี่ย ช็อกเลย เราจะเราจะเป็นยังไงต่อ โอ้ไม่น่าเลย ผมชอบไทม์ไลน์นี้มากนะ ที่แบบว่า จอนนี่กับซอนย่าแกเป็นแฟนกันแล้วก็มีลูกเป็นแคสซี่นะครับ Mortal Kombat เอ็ดบูน
She started the detonation sequence.
ท่านเล่นอะไรกับซีรีส์
Override it, Jackie! There is no override.
โอ้แย่แล้ว
Commander!
ทำใจไม่ได้นะ โอ้ย พอเถอะ
Our orders are to leave.
คำสั่งของเราคือต้องไปจากที่นี่นะ โอ้ย กว่าจะออกไปได้นะ สิบนาที ตายครับ เจออย่างนี้ แค่สู้ก็คงจะหมดไปอีก สามสี่ นาที โอ้หนีไวๆเลย สเกลนี้มีความเป็น action open world ได้นะครับ NetherRealm Studio น่าจะเอาไปพิจารณา The Lord of the Ring นะ ตอนที่เข้าไปที่โมดอร์เพื่อจะทำลายแหวนของซารอน
Your mother died a warrior's death. May we all be so fortunate.
You did not just say that.
ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
Thank God you're back.
แปลเป็นไทย
How did the mission go?
โอ้คงช็อกนะฮะ จอนนี่ โอ้ ตาย
No.
จอนนี่ยังรับไม่ได้ ตอนแรกก็จะไปถ่ายหนัง ไปไม่ได้เลยนะ ก็คงจะต้องจบนะฮะ ตอนนี้ ก็ขอบคุณมากนะฮะ ที่รับชมแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันอีกทีตอนหน้านะ ดูว่าจะเป็นตัวละคร
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่